สนับสนุนโดย Mistine Color Twist รูบิกแห่งความรัก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน สวัสดีผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับวันนี้กระแสเราค่อนข้างจะเป็นคดีที่ค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวคุณผู้ชมครับเรื่องราวของสมคิดพุ่มพวงหรือว่าคิดเดอะริปเปอร์นะครับวันนี้พูดคุยความคืบหน้าจากทาง กองบังคับการปราบปรามนะฮะผ่านพันตำรวจเอกบุญลือพดุงถิ่นผู้กำกับการ3กองบังคับการปราบปรามนะครับแล้วก็ยังมีพันตำรวจโทวิวัฒน์จิตโสภากุลครับรองผู้กำกับ3กองบังคับการปราบปรามแล้วก็ยังมีดร.นายแพทย์วรสโชติพิทยสุนนท์นะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักวิชาการสุขภาพจิตและโฆษกกรมสุขภาพจิตครับสวัสดีทั้ง3ท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ครับ
นะฮะผู้กำกับ
ครับ
ท่านรองผู้กำกับและทางนี้ขออนุญาตเรียกเป็นอาจารย์หรือคุณหมอแล้วกัน
ครับได้ครับ
นะฮะผมขออนุญาตถามทางนี้ก่อน
ครับ
เรื่องราวของคิดเดอะริปเปอร์ถือว่าเป็นคดีแรกของเมืองไทยไหมฮะที่มีฆาตกรต่อเนื่องแบบนี้
ถ้า ตั้งแต่ประสบการณ์ที่รับราชการมานะครับ ถ้าเคสแบบนี้ผมถือว่าเป็นเคสแรกนะครับที่มีการฆาตกรรมต่อเนื่องแล้ว ติดต่อกันในช่วงเวลาที่รวดเร็ว
ครับ
นะครับ ซึ่งก็ไม่เคยพบแบบนี้มาก่อนครับ
เพราะว่าในช่วงปี
48 ครับ
48นะฮะในเดือนมิถุนายน คนคนนี้คุณผู้ชมครับสมคิดเนี่ย ฆ่าคนเนี่ยนะฮะเดือนมกรา1คน
ครับหนึ่งคน
นะฮะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยเดือนเดียวฆ่าไป
ครับ
4ตกแล้วอาทิตย์ละ1คน
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงที่เขาทำเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่เขาร่วมหลับนอนหรือยังไงฮะ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงที่เขาถ้าจะพูดถึงการเลือกเหยื่อนะครับเขาจะเลือกผู้หญิงที่มีอาชีพบริการนะครับมีอาชีพบริการไม่ว่าจะเป็น นักร้อง นะครับหมอนวดแผนโบราณ หรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับในตอนนั้น
ครับ
เขาก็จะมาร่วมหลับนอนนะครับเรียกมาร่วมหลับนอนหลังจากนั้นก็จะก่อเหตุฆาตกรรม
ครับ
ครับ
นะฮะ
แล้วก็มีการเอาทรัพย์สินไปบ้างครับ
ครับผมท่านผู้กำกับครับทีนี้ผมขออนุญาตย้อนนะฮะย้อนไปก่อนที่จะมาพูดคุยถึงในวันนี้ที่เขาได้มีการปล่อยตัวออกมาแล้วก็ไปก่อเหตุฆ่าคนที่6เนี่ยนะฮะ
ครับ
ย้อนกลับไปก่อนในฐานะที่ท่านเองเนี่ยนะฮะก็เป็น หนึ่งในทีมที่ทางกองปราบได้มีการมอบหมาย
ครับครับ
นะฮะให้มีการตามเรื่องนี้ถูกไหมฮะ คนแรกที่เขาไปทำ
ครับครับ
ด้วยเหตุอะไรไงเท่าที่ท่านไปศึกษาคนคนนี้มา
ครับหลังจากที่คือต้องเรียนว่าเหตุการณ์นี้เกิดนานละประมาณ14ปีแล้ว สมัยนั้นเนี่ยผมยังเป็นร้อยตำรวจเอกอยู่นะครับก็มีส่วนร่วมในการสืบสวนคดี
ฮะ
เป้าสำคัญเนี่ยคือผู้ตายคนแรกนะครับที่จากการสอบสวนซักถาม ทางผู้ต้องหาให้การว่าคนแรกเนี่ย เบื้องต้นก็เรียกมาร่วมหลับนอน
อืม
ปกตินะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากมีการเรียกค่าตัวนะครับ
ครับ
เรียกค่าตัวของสาวคนนั้นเนี่ย ทางผู้ต้องหาหรือนายสมคิดเนี่ยไม่จ่าย
ครับ
ทำให้เกิดการทะเลาะกันแล้วก็ทางฝั่งผู้ตายโทรเรียกสามีมาเพื่อที่จะ
ครับ อืม
น่าจะมาเอาเรื่องนะครับ
ครับ
ทำให้เกิด โมโหแล้วก็ฆ่าผู้ตายคนแรกไป
ครับ
นะครับ
คนนี้ก็คือนางสาววารุณีพิมพบุตรอายุ 25 ปีเป็นนักร้องนะฮะอยู่ที่แสงตะวันคาเฟ่จังหวัดมุกดาหาร
ครับ ครับ
นะครับวิธีการที่เขาฆ่าตอนนั้นคือเขาทำยังไงฮะ
ตอนนั้น น่าจะมัดมือไพล่หลังแล้วก็กดน้ำ
กดน้ำ
จนเสียชีวิตครับ
กดน้ำนี่คือกดในอ่างน้ำ
ในอ่างครับในอ่างน้ำใน
อ่างน้ำในห้องน้ำนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วชิงทรัพย์สินไป
ใช่ครับมีทรัพย์สินชิงหลังจากเสียชีวิตแล้วก็ชิงทรัพย์สินไปนะครับ
ครับ
แต่ว่า คืออันนั้นเนี่ยแต่ทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยจากการประเมินเนี่ยน่าจะไม่ใช่ประเด็นหลักของการฆาตกรรมนะครับ
อืม
เพราะว่าทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยเป็นทรัพย์สิน ปริมาณไม่มากนะครับ
ครับ
ก็มีการชิงทรัพย์สินไปน่าใช้เพื่อหลบหนีมากกว่าครับ
แต่เหมือนกับที่เขาก่อเหตุเพราะเขาบอกเขารู้แต่รู้แก่โทสะ
ครับนั่นคือครั้งแรกครับ
ถูกไหมฮะ ทีนี้หลังจากนั้นมันมีครั้งที่สองละที่เกิดขึ้นในปี 48 นั่นก็คือในเดือนมิถุนายนวันที่ 2 ไปบีบคอฆ่านางสาวผ่องพันธ์ทรัพย์ชัย 34 ปีคนที่เป็นหมอนวดแผนโบราณนะฮะคือไปร่วมหลับนอนในห้องพักที่หนึ่งนะที่โรงแรมผมบอกเลยแล้วกันชื่อเวียงนครที่ลำปาง
ครับ
นะฮะ หลังจากนั้นถูกจับกุม ถูกไหมฮะตอนนั้นคนที่สองถูกไหมฮะถูกจับกุมยังหรือยัง
คนที่ ยังครับ
ยังนะฮะ
ยังครับยังไม่ถูกจับครับ
ก็คือยังก่อเหตุต่อไป
ก่อเหตุต่อไป โดยมีความถี่ในการก่อเหตุถี่ขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วก็ไปก่อเหตุครั้งที่3คือวันที่11มิถุนายนครับคุณผู้ชมครับปี48นะฮะไปฆ่าชิงทรัพย์พัชรี อมตะนิรันดร์อายุ38ปีคนที่เป็นหมอนวดแผนโบราณเหมือนกันก็คือไปร่วมหลับนอนกับเขาแล้วก็ใช้สายไฟเนี่ยรัดคอเสียชีวิตในโรงแรมซีซ่าโฮเทลที่จังหวัดตรัง นี่ คนนี้ก็เป็นเหยื่ออีกหนึ่งคน
ครับ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นครับไปวันที่18มิถุนาปี48นะครับคุณผู้ชมครับฆาตกรคนนี้ไปก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะไปฆ่านางสาวพรตะวันปังขบุตรอายุ37ปีเป็นหมอนวดแผนโบราณอีกเช่นเคยเสียชีวิตนะฮะอยู่ที่โรงแรมเจริญศรีแกรนด์ที่อุดรธานีวิธีการคือเหมือนกับคนแรกเลย
ครับ
คือ
กดน้ำครับครับ
จับกดน้ำ เขาจะใช้วิธีที่เขาฆ่าแบบเดิมๆเหรอฮะ
ครับคือใช่ฮะจะเป็นลักษณะการ ทำให้ขาดอากาศ ถ้าเราไล่เรียงวิธีการเขามาเนี่ยเราจะพบว่าเขาฆ่าโดยใช้ กดน้ำบีบคอรัดคอเป็น step มาเลยนะครับเราลองมาไล่ดูนะฮะทั้ง6คนเนี่ยครับ
คือจะไม่มีการใช้มีดคัตเตอร์ปาดคอแทงปืนยิงไม่มี
ไม่ มีครับใช้วิธีการทำให้ขาดอากาศอย่างเดียว
เพราะอะไรถึงต้อง ท่านที่เท่าที่ท่านทราบเพราะอะไรทำไมถึงฆาตกรรายนี้ถึงต้องใช้วิธีแบบนี้หรือว่าเพื่อความสะใจ ว่าเห็นเหยื่อค่อยๆตายไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้ เท่าที่ถามตอนนั้นคือเขาบอกว่ามันไม่ต้องใช้อะไรใช่ไหมฮะไม่ต้องพกอาวุธไม่ต้องอะไรแล้วก็ประกอบกับเหยื่อเนี่ยเป็นผู้หญิงซึ่งค่อนข้าง ไม่มีทางสู้อยู่ได้แล้วครับใช่ครับใช่ครับ
สู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว นะฮะ วันที่ 20 มิถุนายนนะฮะปี 48 คนที่ 5 ครับคุณผู้ชมครับคุณสมปองพิมพรพิรม 36 ปีฮะคนนี้เป็นหมอนวดแผนโบราณครับไปฆ่าเขาเนี่ยนะฮะที่ห้องพักที่ปิยะแมนชั่นที่บุรีรัมย์แล้วก็ชิงเงินเข้าไปประมาณ 12,000 นะครับคือทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมด 5 คนเนี่ยอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับ ใช้วิธีการให้หมดลมหายใจคือให้ขาดอากาศหายใจไป
ครับ
ไม่ใช้มีดไม่ใช้ปืนถ้าย้อนกลับมาถามทางอาจารย์บ้าง
ครับ
มุมแบบนี้มันเป็นความสะใจของคนคนหนึ่งที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่า
ครับถ้าพูดถึงนามสกุลเขาที่เราเห็นตอนนี้นะครับที่ใช้คำว่า The Ripper ต้องพูดย้อนไปเมื่อ 130 ปีก่อนเราจะพูดถึงกรณีหนึ่งที่เป็นสะเทือนขวัญทั่วโลกเรียกว่า
ครับ
Jack the Ripper
ครับ
เกิดที่ประเทศอังกฤษนะครับกรุงลอนดอนปี 1888 นะครับ คดีนั้นเกิดการฆาตกรรมผู้หญิงบริการ 5 รายเหมือนกันเช่นเดียวกัน 5 รายแต่กรณีนั้นเนี่ยจะมีการใช้มีดเป็นหลัก แล้วก็จะใช้มีดเหมือนกันในทุกกรณีเหมือนกัน
คือก็จะไม่ใช้ปืนไม่บีบคอไม่อะไร
นะครับ ครับ
คือมีดคือมีดอย่างเดียว
ถูกต้องครับพอมาดูในกรณีนี้วิธีใช้เพื่อการให้รัดเพื่อให้หมดลมหายใจนะครับ
ครับ
ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยจะมีแรงจูงใจหลาย ๆ อย่างหนึ่งในแรงจูงใจที่เราเจอบ่อย ๆ ก็คือแรงจูงใจทางเพศนะครับคือการทำร้ายคนอื่น หรือการทำให้คนอื่นหมดลมหายใจเนี่ยเกิดแรงกระตุ้นบางอย่างทำให้เขารู้สึกอิ่มเอมทางเพศและก่อคดีต่อไป นะครับ
คือหมายความว่าขอโทษนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยคือมีอะไรกับ
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก่อน
ครับ
มีอะไรกับผู้ตายก่อนแล้วถึงฆ่าเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้ว ไม่ใช่การมีอะไรอย่างเดียวที่เป็นตัวกระตุ้นทางเพศได้นะครับในฆาตกรบางครั้งการใช้มีดนะครับก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการกระตุ้นทางเพศนะครับมีอารมณ์ทางมีเขาเรียกว่า sexual fantasy หรือมีการจินตนาการที่เกี่ยวข้องกับทางเพศในการฆาตกรด้วยในการทำฆาตกรรมด้วย หรือแม้แต่การรัดให้หมดลมหายใจ ตรงนั้นเนี่ยมันไปตอบสนองบางอย่างในภายในจิตใจของเขา
เอางี้ถ้าเกิดผมถามแบบเอาแบบภาษาชาวบ้านกันเลยนะฮะผมขออนุญาตอย่างนี้มันเป็นไปได้ไหมผู้ชายคนหนึ่งสมมติไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเสร็จแล้วเนี่ยมันน่าจะถึงจุดไคลแม็กซ์ไปแล้วคือเสร็จสิ้นกิจกรรมไปแล้วแต่ผู้ชายคนนี้ที่มีอาการทางจิตอาจจะรู้สึกว่านี่ยังไม่ถึงจุดสุดยอดของฉันฉันต้องบีบให้เธอหมดลมหายใจฉันจะถึงจุดสุดยอดของฉันฟิน
ครับ ครับ ครับโดยปกติแล้วคนทั่วไปมักไม่เกิดแบบนั้นนะครับแต่ว่าคนที่มีความผิดปกติทางด้านพฤติกรรมบางอย่างนะครับที่
แต่คนนี้
ครั้งแรกอาจจะอย่างที่ท่านผู้การบอกอาจจะเกิดการเผลอพลาดนะครับทำผิดพลาดไปแล้วเริ่มเรียนรู้ว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ตัวเองมีความสุขเช่นเดียวกันนะครับตอบสนองบางอย่างต่อใต้จิตสำนึกตัวเองเหมือนกันก็เลยเกิดเหตุขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆตามลำดับถ้าย้อนไป130
ฮะ ฮะ อืม
ปีก่อนแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยก็เกิดเหตุภายใน6 เดือน5 เคสนะครับ
6 เดือน5เคส
ครับ
อันนี้เหมือนกันเลย
ก็คล้ายๆกันครับเกิดถี่ขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อย
อันนี้เหนือกว่าแล้วตอนนี้เป็น6แล้ว
ๆครับ
ใช่
คือก็จะก่อเหตุแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับเพราะว่าตัวเองไม่สามารถหยุดการตอบสนองอารมณ์ของตัวเองได้
ที่จะฆ่าคน
ใช่ครับ
หลังจากมีเพศสัมพันธ์
คืออาจบางครั้งอาจจะมีเพศสัมพันธ์หรือไม่มีเพศสัมพันธ์ก็ได้แต่บางครั้งเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์ก็ทำให้เหยื่อตกอยู่ในช่วงเวลาที่อ่อนแอเป็นพิเศษคือเลือกเหยื่อเนี่ยเลือกเหยื่อที่ค่อนข้างอ่อนแออยู่แล้วคือเช่นอาชีพพิเศษนะครับหรือว่าบริการบางอย่าง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็หลังมีเพศสัมพันธ์ก็จะมีความอ่อนแอมีความไว้เนื้อเชื่อใจมากขึ้นซึ่งก็จะเป็นตัวกระตุ้นอีกแล้วครับที่ทำให้เกิดเขาก่อคดีฆาตกรรมได้
คือต้องถามทางท่านรองบ้างอะ
ครับ
ท่านรองครับกรณีแบบนี้ ผู้หญิงคนล่าสุดคือคนที่6 คือทางฝั่งของสมคิดเนี่ยเขาติดคุกไป14ปี
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็โดนลดโทษมาเรื่อยๆเพราะเป็นนักโทษชั้นหนึ่งเขาว่าอย่างนั้นนะครับประพฤติดีแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาหลังจากนั้นไปก่อเหตุล่าสุดเลยเนี่ยไปฆ่าแฟนตัวเอง
ครับ
ชื่อว่าคุณฝ้ายถูกไหมฮะไปเกิดขึ้นที่กระนวน ทีเนี้ยประเด็นเนี้ยได้มีการสอบไหมครับว่า สาเหตุจูงใจหรืออะไรยังไงเนี่ยมาจากตรงไหนอะไรยังไง
จากการที่เราได้ส่งทีมงานลงพื้นที่สืบสวนนะครับเมื่อวานนะครับก็
ครับ
เรารับข้อมูลมานะครับว่า วันที่15ช่วงเช้าเนี่ย นะครับ ผู้ตายนะครับได้ยินเสียงผู้ตายพยานในที่เกิดเหตุได้ยินเสียงผู้ตายนะครับร้อง
อืม อืม
นะครับสักพักหนึ่งนะครับบ้านข้างๆเขาก็มาถาม นะครับมาเคาะถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม
ไอ้คิดก็ ส่งเสียงเข้าไปว่า ผู้ตายพักผ่อน นะครับในช่วงเช้าประมาณไม่เกิน8
อืม
โมง
อืมอืม
แต่ตรงนี้เราสันนิษฐานแล้วว่าน่าจะ ผู้ตายน่าจะอาจจะเสียชีวิตในช่วงนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็พอช่วง เกือบเย็นนะครับก็ผู้ตายก็ไม่มีออกมาปฏิสัมพันธ์อะไรแล้ว
อืม
นะครับก็เลยตัดสินใจเข้าไปดูพบว่าเสียชีวิตถูกห่อนะครับเท้าถูกรัดด้วย ที่ชาร์จโทรศัพท์สายชาร์จโทรศัพท์นะครับ
อืม
และสายเทปใสในพันห่อหุ้มด้วย ผ้าคลุม
ครับ
นะครับซึ่งเราก็เลยย้อนไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ไอ้คิดกับคนตายเนี่ย เขารู้จักกันได้ไงนะครับซึ่ง
อืม
ไอ้คิดเพิ่งออกมาเดือนพฤษภาปี 2562นะครับ
มันไม่นานเลยนะฮะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุ6
หาออกมาไม่นาน นะครับ
เดือน
ครับ
7 เดือนประมาณนั้นอ่ะ
นะฮะ ก็เมื่อ14 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นก่อเหตุเชื่อว่ายังไม่มีโซเชียล
ครับ
นะครับพอออกมาแล้วเนี่ยเขา มีความรู้นะครับค่อนข้างมีทักษะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้
อืม
นะครับระหว่างที่เขาติดคุกหรือระหว่างที่เขาก่อเหตุเนี่ย นะครับเราจะสังเกตแผนพฤติกรรมเขาเลยว่า ก่อเหตุ มุกดาหารนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปภาคเหนือ มีการเคลื่อนที่ระยะไกล
อืม ครับ
นะครับลักทรัพย์มานิดหน่อยเคลื่อนที่ระยะไกลนะครับเหนือเสร็จมาใต้ ใต้เสร็จไปอีสานต่อ นะครับ
อืม
เอาคนจากโคราช ไปฆ่าทิ้งที่ บุรีรัมย์ นะครับการก่อเหตุมันทำให้เราเข้าใจแผนพฤติกรรมเขาว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะปิดบังอำพรางไม่ให้คนรู้
คือมันเป็นพฤติกรรมซ้ำๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะเป็นเหมือนลูป
ฮะ
ซ้ำๆซ้ำๆทำแบบนี้เสร็จต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นขั้นเป็นตอนของเขาถูกไหมฮะ อ้าวโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยเรื่องนี้ต่อครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสผมขออนุญาตย้อนกลับไป ล่าสุดเหตุการณ์ล่าสุดนะฮะที่ไปเจอศพของคุณฝ้าย
ครับ
หลังจากที่คิดเนี่ย
ครับ
สังหารเธอไปเจออะไรยังไงกันฮะตอนนั้น
ครับ ไปเจอ ระหว่างที่เราสืบสวนนะครับเราได้ข้อมูลว่า คนตายเนี่ยรู้จักกับคิดผ่าน Facebook
อืม
รู้จักผ่าน Facebook ซึ่งเราก็มาคิดว่าเพิ่งออกมาได้5 เดือน คิดเนี่ยก็ยัง10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยออกมา5 เดือนเนี่ยรู้จักใช้ Facebook แล้วแต่ก็ไม่ได้ใช้ Facebook ตัวเอง ใช้ Facebook แฟนอีกคนหนึ่ง
เออ
ฮะเพื่อ
มันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะฮะคนติดคุกไปแบบ10
ครับ
กว่าปีตั้งแต่เมื่อก่อนเนี้ย มันไม่น่าจะมีโซเชียล
ครับ
แล้วไปฝึกเล่น Facebook มา
ครับ
เหรอฮะพอออกมาปุ๊บเล่น Facebook ไปเจอผู้หญิงคนนี้
ครับ
อืม
มันเป็นที่น่าสนใจเพราะว่าเราก็ต้องมาศึกษาเรื่องการที่เขาจะหลบหนี
ครับ
นะครับเพราะว่า เขาฆ่าคนที่รู้จักผ่าน Facebook ไปแล้วเราเชื่อว่าถ้าระหว่างนี้เขายังมีการติดต่อ Facebook หรือเปิด Facebook ใหม่
เดี๋ยวไปทำอีก
อาจจะมีการก่อเหตุอีก
อืม
ช่วงนี้นะครับแล้วก็ อาจจะเลือกเหยื่อเป็นคนที่สูงอายุ นะครับ
ครับ
Facebook ที่เขาใช้คุยด้วยอาจจะเป็น Facebook ที่เป็นผู้หญิงหรือว่าอะไรเพื่อให้เหยื่อ
อืม
เชื่อใจ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น วงที่เขาจะหลบหนีได้มันกว้างเพราะเขาค่อนข้างเดินทางไปทุกที่แล้วนะครับแล้วก็พฤติกรรมเขาเนี่ยรุนแรง
อืม
ตั้งแต่มีการค้าอาวุธยาเสพติดนะครับหรือมีการให้การเท็จสมัยก่อนซึ่งมีข้อมูล
ครับ ฮะ
นะครับระหว่างที่เราสืบสวนเพื่อหาพฤติกรรมนะครับเพื่อจะมาระบุว่าเขาน่าจะหลบหนีไปทางเส้นทางไหนได้บ้าง
โอเค โอเคครับคือไอ้พฤติกรรมแบบนี้เขามีตั้งแต่เด็กๆไหมฮะเป็นตั้งแต่เด็กๆไหมฮะ
ครับ
คือต้องยอมรับว่านายสมคิดเนี่ย เป็นผู้ต้องหาที่มีความค่อนข้างฉลาด
ฮะ
และมีวาทศิลป์ที่ดีนะครับ จากการที่เราได้จับกุมครั้งที่แล้ว พบว่าเขาจะเป็นคนนิ่งมากพูดจา
อืม ครับ
รู้เรื่อง ฉลาดมีวิธีการก่อเหตุและหลบหนีที่ค่อนข้างมีการวางแผน
อืม
ไม่ได้หนีแบบสเปะสปะ
ครับ
นะครับ
อย่างเช่นครั้งนี้ก็เหมือนกันตอนที่ฆ่าคุณฝ้ายเนี่ยเห็นบอกว่าตอนแรกมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันพอหลังจากนั้นญาติเนี่ยเข้าไปดูปรากฏว่า
ครับ ครับ
ไม่เจออะไร
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นอะไรนะฮะหลังจากนั้นนายคิดก็บอกว่าไม่มีอะไรให้กลับไปพักเถอะนี่นะฮะตามภาพนี้เลยญาติก็เข้าไปดูเข้าไปหา ก็ไม่เจออะไรหลังจากนั้นเขาบอกญาติออกมาแล้วไปยกมือไหว้ ไปขอนะฮะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกขอให้เจอฝ้ายเถอะ
อืม
ฝ้ายมันหายไปไหน ปรากฏกลับเข้าไปดูอีกทีนึง ไปเจอมือของฝ้ายโผล่มาใต้เตียง ปรากฏว่าไอ้คิดเนี่ยฆ่าเธอแล้วก็หมกอยู่ใต้เตียง6 ฟุตแบบนี้คุณผู้ชม ถูกไหมฮะ
ครับ
มันโหดมากนะฮะ
ใช่แล้วก็ตอนที่เขาไปถามก็ไม่ได้มีอาการตื่นตระหนกใช่ไหมครับที่ว่าญาติเข้าไปถาม
ครับ ครับ
ไม่มีอาการตื่นตระหนกอะไรเลยจนญาติพี่น้องไม่รู้สึกผิดสังเกตครับ
อืม
เขาค่อนข้างเป็นคนที่นิ่งแล้วก็มีความฉลาดและปิดบังตัวเองเยอะครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วฮะเห็นบอกล่าสุดมีคนไปเจออยู่ที่อุดร
ตอนนี้เราก็ รับใครมีข้อมูลเบาะแสอะไรมาเนี่ยเรารับฟังหมดนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราต้องมาพิสูจน์
ครับ
ว่ามันสอดคล้องกับความเป็นจริงไหมคือข้อมูลเนี่ยข้อมูลอุดรเนี่ยเราก็รับมาแล้วแต่เบื้องต้นยังมี ผมยังไม่ฟันธงนะครับแต่ว่าเบื้องต้นยังมีความขัดแย้งกับ ช่วงเวลาอยู่มันไม่สอดคล้องกันนะครับ
เขาบอกว่ามันไปปลอมตัวเป็นพระ นะฮะ
ครับครับ
แล้วก็ไปนั่งอยู่แถวแถวสถานที่แห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วทีนี้เขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยนะครับมันมีเด็กผู้หญิงไปซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ แต่ไอ้คิดเนี่ยไปนั่งกินเบียร์กระป๋อง แล้วมีคนก็จำได้
ครับ
ไปนั่งดูเด็กๆใส่ขาสั้น เนี่ยเขาว่าอย่างนั้นนะ
ครับครับเป็นข้อมูลที่เราก็รับฟังครับแต่เราก็ต้องมาไล่ไทม์ไลน์ว่าสอดคล้องกับความเป็นไปได้ไหมซึ่งช่วงเวลาที่เรารับแจ้งมาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นก่อนเกิดเหตุ
ครับ
ตัวผู้ต้องหาหรือนายสมคิดเนี่ย เรากำลังพิสูจน์ว่าจะอยู่ตรงนั้นเป็นไปได้ไหมที่จะอยู่ตรงนั้น
อืม
ซึ่งเบื้องต้นอาจจะยังไม่สอดคล้องเท่าไหร่
ครับครับ
เดี๋ยวขอลงพื้นที่พิสูจน์เพิ่มเติมดีกว่า
ได้ครับ
ครับครับ
ผมขออนุญาตย้อนกลับมาทางนี้นิดนึง
ครับ
คนที่มีอาการทางจิตนะฮะแล้วก็ไปก่อเหตุเป็นฆาตกรต่อเนื่องแบบนี้ฮะอาจารย์ฮะ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่าอะไร
ครับ ตามงานวิจัยแล้วเนี่ยจะมีอยู่2แบบแบบหนึ่งเนี่ยคือมีอาการหูแว่วภาพหลอนหวาดระแวงคือมีอาการชัดเจนทำไปโดยไม่รู้ตัวส่วนมากกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เล็กเล็กน้อยก็คือ
ครับ
มีเสียงสั่งมาแล้วไปทำแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องมีเสียงสั่งต่อเนื่องแต่ส่วนมากกลุ่มนี้พอเมื่อจับตัวมาจะพบว่าพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
แต่กลุ่มใหญ่ที่เราเจอเนี่ยจะเรียกว่าไซโคแพธ
คือกลุ่มหนักๆเลยใช่ไหม
กลุ่มที่เราเจอฆาตกรต่อเนื่องบ่อยๆนะครับในตามตำราเรียกไซโคแพธไซโคแพธคือการผิดปกติของบุคลิกภาพชนิดหนึ่ง
ไซโคแพท
นะครับไม่ได้ผิดปกติด้านอารมณ์อะไรแต่เป็นบุคลิกภาพที่พออายุ 18 แล้วพัฒนาเป็นบุคลิกภาพที่ผิดปกติ เรียกว่าบุคลิกภาพแบบต่อต้านสังคม หรือว่า anti social
ครับ ครับ
บุคลิกภาพแบบนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ขาดความเห็นอกเห็นใจ ขาดความสำนึกผิด
ครับ
รู้สึกด้านชาไม่เกรงกลัวอะไรขาด เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไม่มีการยับยั้งชั่งใจใดๆทั้งสิ้น ก็ภาพที่เราจะเห็นนะครับ ก็บางทีเราเห็นว่าเขานิ่งๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นความหยาบกระด้างของอารมณ์ หยาบกระด้างของจิตใจ แล้วก็มักเชื่อมโยงกับอาชญากรรมเล็ก ๆ มาก่อนหน้านี้ คือในวัยเด็กๆเนี่ยอาจจะมีการก่อเหตุ หลาย ๆ อย่างที่เป็นเหตุการณ์เล็ก ๆ ลักขโมยทำร้ายร่างกายสัตว์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อย ๆ พัฒนาขึ้นมาเรื่อย ๆจนเป็นเหตุที่รุนแรง
เดี๋ยวนะฮะ เป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ครับใช่
เด็กๆก็เป็นอย่างนั้นไหม
คือก่อนหน้าที่จะมาเกิดการฆ่าครั้งแรกเนี่ยเขาจะเกี่ยวข้องกับความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะครับลักทรัพย์ฉ้อโกงอะไรยักยอกอะไรพวกนี้
ครับ
ครับ
นะครับเป็นต้นเหตุมาก่อน
คือเด็กๆเนี่ยนะฮะตัวเขาเนี่ยอยู่กับคุณพ่อแล้วปรากฏคุณพ่อเขาเนี่ยนะฮะคือลักษณะเหมือนแบบไม่อยากจะเลี้ยงเขาอ่ะก็เลยเอาตัวเขาเนี่ยไปฝากไว้กับลุงคนหนึ่งที่นคร ใช่ไหมฮะพอไปอยู่นครเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อยตั้งแต่เด็กๆนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนแบบลุงทนพฤติกรรมไม่ไหวก็ให้ออกไปจากพื้นที่เขาก็เลยกลับไปหาพ่อเขาพอกลับไปหาพ่อเขาเขาไปโดนนักเลงเจ้าถิ่นไล่กระทืบ หลังจากนั้นก็เป็นแบบนี้เลย เขาหายไป
ซึ่ง นี่คือตรงตามสถิติที่ปกติเก็บจากฆาตกรต่อเนื่องเลยครับ พบว่าเด็กๆเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยหนึ่งคือไม่ได้มีการดูแลอย่างดีจากคุณพ่อคุณแม่นะครับถูกการทอดทิ้ง มีต้องเอาตัวเองอยู่ในความรุนแรงบางอย่างนะครับหรือว่ามีการกระทบกระเทือนทางสมองส่วนหน้า หรือสมองส่วนบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับความกลัวทำให้เขารู้สึกไม่เกรงกลัวอะไร แล้วก็เคยชินกับความรุนแรง
แล้วทำไมถึงต้องฆ่าผู้หญิงที่รู้สึกว่าตัวเองแบบ ไปมีความสัมพันธ์ด้วยหรือเป็นเพราะว่านี่คือสิ่งที่เขา อยากจะทำหรือว่าผู้หญิงที่แบบไปร่วมหลับนอนไปเป็นบริการเขาเป็นแบบรับเงินอะไรอย่างเงี้ยนะหญิงบริการอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเพราะว่าสาเหตุเกี่ยวกับทางบิดามารดาอะไรอย่างงี้ไหม
ครับ ครับส่วนหนึ่งคือเมื่อขาดบิดามารดาความเห็นอกเห็นใจต่อสังคมน้อยลง อาจจะไม่ได้เคยได้รับการสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการเข้าใจจิตใจของผู้อื่นนะครับหรือการมีส่วนร่วมในด้านดีของสังคม
ครับ
เมื่อขาดการสอนอย่างนั้น บางทีไม่มีคนที่ตอบสนองต่ออารมณ์เขาในแง่บวก ก็หาความ เห็นอกเห็นใจจากการตอบสนองทางด้านลบจากสังคมแทน เช่น ถูกตำรวจจับได้รับความสนใจจากตำรวจนะครับถูก
อันนี้ชอ
ใช่ครับ
บแบบนั้น
ก็พัฒนาขึ้นมาเป็นบุคลิกภาพแบบที่ต่อต้านสังคมขึ้นมา
โอเค
ครับ
นะฮะผมขออนุญาตมาทางนี้นะฮะ
ครับ
แนวทางป้องกันผู้ที่จะออกมาจากคุก
ครับแนวทางป้องกันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยใช้รูปแบบหนึ่งคือเฝ้าติดตามพฤติกรรมบุคคลพ้นโทษ
ครับ
แต่ปัญหาคือว่าในแต่ละปีเนี่ยบุคคลพ้นโทษ พ้นออกมาเป็นแสน
อืม
เป็นแสนคนถึง200,000 คนนะฮะ ในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ศึกษาจากต่างประเทศ
ครับ
น่าจะใช้วิธีที่ควรจะใช้คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอาจจะ grouping ว่าความผิดอันเนี้ยอันตรายมากและเป็นภัยมากอาจจะต้องมีการติดอุปกรณ์เหมือนเข็มเหมือนสายรัด อิเล็กทรอนิกส์
EM อืม
EM ครับใช่ครับ
อืม
เพื่อระบุตำแหน่งว่าเขาอยู่ตรงไหนและเขตไหนที่เป็นเขตหวงห้ามถ้าบุคคลคนนี้เข้าไปในเขตนั้น จะมีสัญญาณเตือนขึ้นมา
อืม
เช่นอาจจะเป็น
มันช่วยได้เหรอ
ก็ยังสามารถป้องกันได้นะครับ
อืม
ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือให้มีการรายงานตัว
อืม
ต่อเจ้าหน้าที่ทุกเดือน
ถ้าเกิดว่าแบบขอเป็นประเภทแบบไม่ต้องมีการลดโทษและประหารไปซะเลยอย่างเงี้ย มันดูชัดเจนกว่าไหมขอโทษนะท่านผู้กำกับ
อ๋อ ครับครับครับใช่แต่ว่าตอนนี้ก็มันมีหลายกระแสหลายแนวทางอะฮะ
เออ
เรื่องสิทธิมนุษยชนเราก็ต้องคำนึง
แต่บางทีไอ้คนแบบนี้เราก็ต้องโหดกับมันเหมือนกันนะ
ครับครับครับ
มันจะมาฆ่าลูกเราหรือเปล่า
ครับ
ครับ
เออ
ต้องระวังฮะต้องระวังเราต้องที่เหลืออยู่ที่การชั่งน้ำหนักแล้วว่าจะให้ความสำคัญกับสิทธิหรือให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้หญิงและเด็ก
ครับ
ต้องมาชั่งน้ำหนักนะครับ
ครับผมแต่ตอนนี้ทางกองปราบเองมั่นใจไหมครับว่าจะต้องตามจับไอ้เจ้าคนร้ายรายนี้ได้
ครับ ต้องตามให้ได้ครับท่านผู้การ ให้กำลังทั้งหมดของกองเนี่ยลงมาทำเคสนี้เคสเดียวเลยครับ
ครับ
ครับ
อืมอืมนะฮะโอเคสุดท้ายนะครับอยากจะฝากอะไร
ครับก็อยากให้กำลังใจกับทางกองปราบนะครับแล้วก็รวมถึงให้กำลังใจกับทางราชทัณฑ์เพราะว่าเราเคสนี้เป็นเคสแรกเราไม่รู้ว่ามีต่อไปในอนาคตหรือเปล่า
ครับ
ในคนที่อยู่ในราชทัณฑ์เองก็คงต้องได้รับการบำบัดต่อไปแต่สุดท้ายแล้วประชาชนชาวไทยควรจะต้องปกป้องตัวเองนะครับไม่ถูกล่อลวงไปโดยคนที่เราไม่รู้จัก
จะระวังยังไงถ้าคนแบบนี้มันเข้ามาใกล้ตัวเรา
อย่างแรกคือสอนลูกสอนหลานครับพูดคุยกันในครอบครัวถ้าเกิดมีคนแปลกหน้ามาทำความรู้จักเราโดยที่เรารู้ตัวตนเขาอยู่แค่ในโลกโซเชียล อย่าชะล่าใจครับ
อือฮึ
ใจเย็นๆค่อยๆดูค่อยๆทำความรู้จักพามารู้จักกับคนอื่นก่อนอย่าไปในที่ที่อยู่คนเดียวอยู่ด้วยกันสองคนแล้วความปลอดภัยก็จะเกิดขึ้นครับ
อือฮึ อ่าฮะอยากจะบอกอะไรไหมครับเชิญครับ
ครับ ทางกองปราบก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้รูปของผู้ต้องหาเนี่ยก็กระจายไปทั่วละเชื่อว่ากระจายไปทั้งโซเชียลทั้งสื่อทั้งหลายแหละ
ครับ
ผู้ใดพบเห็นนะครับช่วยแจ้งเบาะแสมาที่นะฮะตามจอนะครับ หมายเลข1195นะครับคือกองบังคับการปราบปรามนะครับ
ครับ
หรือแจ้งไปยังตำรวจภูธรภาค 4 ก็ได้นะครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับวันนี้
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ตามจับให้ได้ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่พบเห็นรีบแจ้งด่วนเลยนะครับแล้วก็ดูแลลูกหลานให้ดีๆเจอคนแปลกหน้าหน้าตาแบบนั้นห้ามรับเข้าบ้านเด็ดขาดแจ้งตำรวจทันทีนะครับ
ขอบคุณครับ